ห้าอย่างที่สำคัญที่สุดเกี่ยวกับคนที่แบบเป็นสิวแล้วก็กดสิวไปเนี่ยถ้าคุณทำวิธีนี้ถูกสิวไม่ขึ้นซ้ำกว่าแบบ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทุกคนหลักสูตรเนี่ยจะเป็นหลักสูตรที่แปลกประหลาดนิดนึงคือโอ้ยหน้ากูดำมากดูดิคือหน้าเหมือนโดนโกงจริงหลักสูตรนี้ต้องทำนะทุกคนวิธีคุณอาจจะใช้ไม่ได้รอยสิวยังอยู่ทำไมสิวยังอยู่อะไรเงี้ยสิวเห่อสิวพังแบบโอ้โหรักษาสิวหกเดือนเลยเหรอวะอยากใช้ทางลัดให้มันดีที่สุด สองถึงสาม วันหายไม่มีอยู่จริงนะครับ
มุ่งสู่สามแสน subscribe ฝากกดไลค์แชร์ Subscribe Superthankky Channel
สวัสดีครับ Superthankky Channel ขอต้อนรับเข้าสู่ เอส ที ศูนย์ศูนย์หนึ่งท่าอะไรวะเนี่ยกูยังคิดท่าไม่ออก เอส ที เอส ที ศูนย์ศูนย์หนึ่งแม่งหลังจากที่เราเลยครับเรียนรู้กันไปเกี่ยวกับการกดสิวนะครับทุกคนแล้วก็แบบง่ายมากเลยคนกดสิวเก่งมากแล้วก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์เลยนะครับที่คอมเมนต์เข้ามาเยอะมากๆจริงๆซึ่งแบบวันนี้แบบเอ้ยพี่แจ๊คทำไมมันรอยสิวยังอยู่ทำไมสิวยังอยู่อะไรเงี้ยเฮ้ยพี่แจ๊คชุดเดิมชุดเดิมปะเนี่ยเออลืมเป็นชุดเป็นชุดก่อน เราเล่นชุดเนี้นะครับผมเป็นชุดที่แจ๊คจะใส่แบบทุกๆครั้งที่ถ่าย เอส ที ศูนย์หนึ่ง แล้วกันทุกคนจะได้จำได้ว่าถ้าชุดแบบนี้มาคือ เอส ที ศูนย์หนึ่ง โอเคปะชุดนี้มันเกาหลีนะแต่มองไปมาก็เหมือนแบบพี่ครับทางนี้มันเก็บเลยไหมครับโอเคโอเคเหมือนเลยเหมือนเลยเหมือนลุงมาบ้านเมื่อเช้าเลยที่มาเก็บ โอเคครับทุกคนก็คือหลังจากที่ทุกคนนะครับผมกดสิวไปแล้วปุ๊บต้องทำอะไรต่อเดี๋ยววันนี้นะครับผมก่อนที่เราจะไปทำนู่นทำนี่กันเนี่ยแทนจะมาบอกสองอย่างเลยก็คือหนึ่งวิธีการที่ทุกคนต้องรู้แบบพื้นฐานก่อนว่าห้าอย่างที่สำคัญที่สุดเกี่ยวกับคนที่แบบเป็นสิวแล้วก็กดสิวไปเนี่ยห้ามทำอะไรบ้างแล้วก็ไปล้างหน้าทำอะไรบ้างยังไงนะครับผมวันนี้ก็คือสำคัญมากจริงมันเป็นขั้นตอนที่สำคัญที่สุดแล้วถ้าคุณทำวิธีนี้ถูกไม่ถูกเขาเรียกว่าทำเหมือนกับแตงเนี่ยคิดว่าช่วยให้คุณแบบสิวไม่ขึ้นซ้ำกว่าแบบ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทุกคน มาครับทุกคนขั้นตอนแรกนะครับผมห้าอย่างที่สำคัญที่สุดครับแต่ก็คือหนึ่งคุณต้องเอาหน้าโดนหมอนพูดไปแล้วคลิปที่แล้วเนาะคือคุณต้องนอนตรงอะถามว่ามันทรมานไหมทรมานจริงทุกคนทุกคนเข้าใจใช่ปะคือแตงเป็นคนที่ชอบนอนตะแคงมากแล้วคือวันนั้นแบบเดี๋ยวเนี้ยตอนเป็นสิวอะทุกคนก่อนที่จะมาเจออะไรอย่างเงี้ยคือจริงคือสิวขึ้นเยอะกว่านี้นะแต่คือมันดีขึ้นมากแล้วเพราะแตงอะนอนตรง นี่ทุกคนต้องสอนหน่อยตอนนอนอะทุกคนนอนใช่ปะทุกคนนอนอย่างงี้นี่นี่นอนอย่างนี้เลยทุกคนแล้วก็อยู่แค่เนี้ย ทุกคนก็คือนอนอย่างนี้ใช่ป่ะแต่บางคนติดนอนตะแคงมากแบบมากๆอย่างเงี้ยตั้งจะนอนอย่างนี้ปึ๊บ แค่นี้แค่นี้เลยทุกคนเนี่ยแค่นี้ เห็นป่ะหน้าก็ยังไม่โดนเนี่ยเห็นป่ะหน้าก็ยังไม่โดนนะเห็นป่ะเนี่ยไม่โดนนะ เงี้ย เออแล้วก็อย่างเงี้ยนอนอย่างเงี้ยได้โอ้ยหน้าฝั่งนี้เหี้ยมากเลย <laughs> เพราะผมก็รวมนะอย่าแบบปิดพุงโปงอะไรไม่เอานะเราจะนอนตรงแล้วค่ะแต่ว่าหน้าคุมโปงตีนะสองคือห้ามมือจับหน้านะครับจับหน้าหมายว่ายังไงระหว่างวันคุณอาบน้ำเสร็จปุ๊บคุณห้ามแบบมือว่าหน้ากูดีเป็นไงบ้างแบบปุ๊บผลักน้ำมันเข้าไปในหน้าเลยหน้าสิ่งสกปรกเข้าเลยนะครับผมเพราะฉะนั้นคุณต้องอย่าจับหน้าเด็ดขาดนี่คือหลักสูตรแบบเบเบสุดๆเลยนะสามนะครับผมให้คุณเลี่ยงการกินของหวานของมันของทอดไปก่อนจริงๆอันเนี้ยทุกคนต้องรู้กันอยู่แล้วเนาะคนที่เป็นสิวนะครับผมแล้วก็ดื่มน้ำให้เยอะอันนี้คือเป็นข้อเดียวกันเลยเนาะ สี่นะครับผมสำลีเนี่ยแทนผ้าเช็ดตัวห้ามเช็ดตัวเช็ดหน้าหรือเอาผ้าซับหน้าเด็ดขาดคุณอย่าเป็น feel เหมือนในหนังเด็ดขาดที่แบบผมรักสละเหาะแล้วก็ซับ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 ตีเหมือนกันอันที่ห้านะครับผมอันนี้สำคัญมากๆเหมือนกันคือเรื่องเกี่ยวกับอะไรวะจะพูดอะไรว่าลืม อ๋อลืมอะไรวะอ๋อนึกออกแล้วคือห้ามเอาหน้าโดนแดดนะครับทุกคนคืออย่าเพิ่งแบบโดนแสงเยอะๆหรือว่าโดนแดดเยอะเพราะว่าหน้าเนี่ยตั้งจะไม่ทาเลยหลักหลักสูตรเนี่ยจะเป็นหลักสูตรที่แปลกประหลาดนิดนึงคือจะไม่ค่อยทาอะไรจะไม่ค่อยใช้อะไรเท่าไหร่เพราะว่าเป็นการรักษาของฉันจริงๆแล้วก็เห็นผลจริงๆนะครับทุกคนเดี๋ยวเราไปดูห้องน้ำกันแล้วก็เดี๋ยวมาดูหลักสูตรที่จะเริ่มต้นวันนี้อันนี้ที่เบเบนะแล้วคนอ่ะกูดูทำไมตั้งแต่ตอนนี้ ดูหน่อยได้ไหมล่ะ ยังยืนยันนอนยันเหมือนเดิมนะครับว่าคลิปนี้ไม่มีสปอนเซอร์ใดทั้งสิ้นนะครับทุกสิ่งทุกอย่างที่ใช้เนี่ยคือตั้งคิดแล้วว่าคนที่เป็นสิวหรือว่าคนที่แพ้ง่ายแพ้หนักแพ้แบบยันละอองฝุ่นแพ้น้ำเหงื่อตัวเองอะไรเงี้ยแล้วแต่คุณต้องใช้ได้แล้วก็ใช้ดีจริงๆนะครับโอเคสิ่งแรกที่คนต้องมีจริงๆปีที่แล้วถึงปีนี้หูสามปีแล้วทุกคนก็ยังเหมือนเดิมคือตัวสำลีเอเม่ตัวนี้ยังไม่ทดแทนได้นะครับแต่อุ้ยมีตัวที่เปลี่ยนแล้วนะถ้าเกิดคุณเป็นคนที่แพ้หนักมากๆจริงๆนะวิธีที่คุณอาจจะใช้ไม่ได้แต่ว่าคนที่แบบไม่ได้แพ้หนักมากแบบตอนเนี้ยหน้าเริ่มแข็งแรงมากขึ้นแล้วอะไรเงี้ยอย่างหน้าสะอาดหรือคนที่แพ้หนักมากแต่เราที่ก็ทำได้เหมือนกันนะครับนะตอนนี้มันมีแสงตรงนี้เว้ยจะบ้างกลัวมันย้อนแสงเกินต้องเอาหัวปิดแสงตรงเนี้ยทำไงดีอะ เนี่ยโอเคยังถามใครอะถามคนเดียวพูดคนเดียวโอเค ก็คือเมื่อก่อนใช้เป็นตัวนี้ใช่ป่ะทุกคนมันเป็น cleansing ของวัสันแต่ว่าตอนนี้เนี่ยแต่ก็ใช้ตัวนี้ไบโอเติมเฮ้ยไบโอเติมห้ามมือจับหน้า ตัวนี้นะครับผมคือไบโอเดอร์มานะครับตัวนี้จริงๆแล้วอะแตงอะซื้อตอนที่พิมรี่พายลดราคาเหลือสามร้อยห้าสิบบาทแล้วคือนางก็แบบขายถูกอะจากปกติแบบหกเจ็ดร้อยทุกคนหรือเป็นพันจำไม่ได้ก็เลยมาใช้ปรากฏว่าเฮ้ยมันใช้ดีรู้สึกว่าหน้ามีความแบบใสขึ้นด้วยอะไรอย่างเงี้ยทุกคนอันนี้แนะนำหลักสูตรคือเพิ่มเป็นหลักสูตรเขียนในหลักสูตรลงไปว่าจริงๆแล้วขั้นตอนนี้นะครับคือขั้นตอนที่เราจะใช้ตัวเนี้ยแทรกเข้าไปได้เราจะสำหรับคนที่หน้าเริ่มแข็งแรงแล้วแล้วกันนะครับทุกคนนี่ใช้เยอะเหมือนเดิมเลยทุกคนแล้วก็ใช้เปลืองมากเหมือนกันจะเช็ดนะครับผมรอบนอกก่อนนะครับทุกคนอย่างเงี้ยเช็ดปัดลงนะครับทุกคนเบาๆๆนะฮะแล้วก็ตรงจมูกก็ปัดลงนะครับ ตรงสิวเนี่ยให้แนบไว้อย่างนี้นะครับผมกดไว้อย่างนี้นะขยี้ประมาณห้าครั้งอย่างเงี้ยหนึ่งสองสามเหมือนแบบเหมือนปัดแบบเครื่องสำอางอายแชโดว์อะไรเงี้ยแล้วก็ออกปึ๊บนี่แบบนี้เลยตอนนี้เหมือนจะมีสิวอยู่ป่ะไม่รู้สองเลย เนี่ย เช็ดแค่นี้พอนะครับผมแล้วไม่ต้องไปเช็ดกับมันละโอเคเป็นอันเสร็จนะครับทุกคนนี่นะครับแล้วอันนี้สำคัญที่สุดเลยคือการล้างหน้าเว้ยโหหน้ากูดำมากดูดิคือหน้าเหมือนโดนทุกคนจริงหลักสูตรนี้ต้องทำนะทุกคน อันนี้บอกเลยว่าหลายๆคนเนี่ยที่แบบว่ามีเจลล้างหน้าของหน้าของตัวเองอยู่แล้วที่ใช้แล้วรู้สึกว่ามันไม่ได้สิวขึ้นจริงๆต้องย้ำว่าสิวมันไม่ขึ้นจริงๆเลยนะคุณสามารถใช้ของคุณได้เลยเพราะบอกแล้วว่าอันนี้ไม่ได้ขายของไม่ได้แบบต้องใช้อันนี้เท่านั้นอันนี้เท่านั้นไม่แต่ cleansing อ่ะต้องใช้สองตัวนี้รู้สึกว่าดีจริงๆแล้วก็ถ้ามีคนใช้ cleansing อื่นอยู่แล้วสมมตินะบีเฟต้าสมมตินะบีเฟต้าคุณใช้ดีอยู่แล้วใช้ต่อไปเฮ้ยคุณใช้คลีนเคลียร์ดีแล้วดีต่อไปหรือว่าคุณใช้อะไรอยู่แล้วที่มันดีอยู่แล้วอ่ะใช้ต่อไปเลยไม่ต้องเปลี่ยนแปลงแต่คุณต้องมั่นใจจริงว่า สิวมันจะไม่ขึ้นนะครับโอเคปะเพราะเป็นหลักสูตรของตัวเองนะขั้นตอนนี้คือคุณต้องล้างมือให้สะอาดก่อนนะครับทั้งทั้งใช้วิธีนี้คือได้เห็นผลดีมากคือเอามือเนี่ยล้างสบู่ก่อนไว้ทุกคนแล้วมาเช็ดหน้ามันดีจริงๆมันดีขึ้นมากเลยอะล้างมือไปแล้วนะทุกคนก็คือเอามือเอาน้ำเนี่ยลูบลงหน้าก่อนนะครับนี่หนึ่งรอบแบบนี้นี่ลงไปเลยเสร็จแล้วคุณมือตรงนี้ผิวตรงนี้ดำลงมากเลยเดี๋ยวรอคุณต่อไปนะจะใช้เป็นตัวนี้นะครับทุกคนคือเจลหน้านะครับซึ่งเจลหน้าของแตงที่ยังเลือกมาเนี่ยตอนแรกก็คิดอยู่ว่าจะใช้อะไรดีมั้งถ้าเกิดสิวคุณหนักมากจริงๆอ่ะก็ใช้ได้หรือคนที่แบบแพ้สารประหลอดมาแพ้สารสเตียรอยด์มาสิวเห่อสิวพังแบบต้นรับปีใหม่หรือว่าผ่านมาแล้วหลายปีแล้วแต่ยังไม่เคยใช้ตัวเนี้ยตอบโจทย์จริงๆเพราะว่าส่วนผสมเขาน้อยมากๆเจลหน้าไม่ต้องมีส่วนผสมเยอะนะทุกคนนะหนึ่งต้องทำให้ผิวหน้าคุณสะอาดผิวคุณอักเสบกลายเป็นดีหรือผิวคุณที่แบบกำลังบอบช้ำอยู่ต้องกลับฟื้นฟูได้อย่างรวดเร็วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอินโนเนี่ยตอบโจทย์มากอ่ะลืมบอกนี่คืออินโนนะครับเจลน้ำลบสิวทุกคนก็คือแบบเอามันแน่มันดีอ่ะทุกคนมันมีสารสกัดของดอกไม้นะครับผมหลายชนิดมากไม่ตั้งเองนะครับแต่ว่าคนที่อยู่ TikTok เนี่ยเขาเคยใช้ทุกคนแล้วก็ไปรีวิวว่าทุกคนมันเหมือนเจลล้างหน้าที่ลบสิวได้เลยอ่ะเรียกว่าเจลน้ำลบสิวแล้วกันทุกคนไปหาคลิปดูนะแต่ไม่แน่ใจว่าคลิปไหนเอาเจลตรงนี้เนี่ยถูหน้าไปก่อนงี้แล้วอยากจะลบตรงไหนใช่ไหมทุกคนลบอย่างงี้นี่ลบอย่างงี้ดูเลยว่ามันหายวันเดียวคือมันแบบรอยอะไรมันหายจริงๆเว้ยพิสูจน์แล้วว่าคนที่กดสิวมานะครับคือดีมากๆตัวนี้นะแต่ไม่มีฟองและที่สำคัญนี่สั่งคอนแทคเลนส์อยู่นะ
ดูขยี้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 
มันไม่แสบเว้ยทุกคนนั่นแหละทั้งเลยเจลหน้าที่ทั้งแบบทั้งบอกก่อนว่าตั้งเป็นเจ้าของแบรนด์นี้เองนะครับผมเหมือนขายของป่ะแต่บอกจริงว่าอยากให้คนได้เปิดใจลองหรือว่าคนที่แบบเป็นสิวหรือคนที่แบบอยากพักหน้าคนที่แบบสิวเยอะสิวเห่ออะไรเงี้ยทุกคนสิ่งสำคัญคือความสะอาดของผิวหน้าจริงๆเว้ยอยากลบตรงไหนลบตรงนี้ก็ลบตรงนี้ใช่ไหมลบ เอาให้มันหมุนตรงนี้เว้ย ลองสั่งดูนะครับทุกคนเพราะหลอดหนึ่งอะฉันกล้าพูดว่ายูทูบเบอร์แต่ละคนขายของกันราคาสูงประมาณนึงเลยนี่ขายสองร้อยเก้าสิบบาทคิดว่าได้กำไรไหม ใครใช้ก็รีวิวให้หน่อยนะครับทุกคนอืมสะอาดและ เสร็จแล้วปุ๊บให้ใช้สำลีตัวเดิมนะครับผมค่อยๆเช็ดแต่อย่าเช็ดแรงเลยค่ะก็คือถ้าซับได้ก็ซับเลยนะแต่ว่าปาดขึ้นนิดนึงอ่ะเออเช็ดอะไรเงี้ยทุกคนอย่าให้มันรุนแรงมากทุกคนเห็นไหมว่าหน้าตาจะไม่มีความแห้งเอียดนะหรือไม่มีความแบบที่คนเห็นกันนะอุ้ยหน้าใสเลยทันทีอย่างที่เขาแบบโฆษณากันนะครับเพราะของแตงที่บอกก่อนว่ามันช่วยเรื่องคนที่เป็นสิวจริงๆให้สิวได้พักให้สิวที่เรากดสิวตรงเนี้ยไม่เกิดอาการระคายเคืองบางคนเนี่ยทุกคนกดสิวมาดีมากกดมาละเอียดมากแต่รูขุมขนแน่นอนมันไม่รูขุมขนไหนที่แบบละเอียดร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะพอคุณไปใช้อะไรที่มันเป็นแบบโฟมล้างหน้าเจลล้างหน้าปุ๊บมันกัดตรงนั้นไว้ทำให้เป็นรอยแดงนานกว่าเดิมนะครับแล้วก็ผิวไหม้เป็นรอยดำด้วยเดี๋ยวคุยต่อในห้อง คือคุยกับพนักงานในบริษัทว่าอันเนี้ยต้องทำเลยเพราะเป็นหลักสูตรที่ทุกคนเก็บไว้ดูจนเราตายไปแล้วหรือว่าเราได้เป็นสิวเกิดใหม่หรือคนที่สิวหายแล้วหรือคนกลายเป็นสิวอย่างเงี้ยหลักสูตรนี้มันช่วยได้จริงๆเว้ยแล้วก็แบ่งเป็น อี พี อี พี ไปเลยนะทุกคนนี่นะครับนี่คือผิวหน้าที่ยังแบบไปล้างหน้ามาทุกคนเห็นปะว่ามันจะไม่ทิ้งความแบบมึงคนหน้าเอียดเลยนะเนี่ยเอียดเลยนี่ไม่เอียดเลยทุกคนพอล้างหน้าเสร็จปุ๊บไม่ต้องมือจับหน้าเนาะแต่เยี่ยมมือจับหน้าไปแล้วเห็นเลย เนี่ยทุกคนแล้วก็ไม่ต้องทำอะไรเพิ่มแล้วแต่คนใช้ยาแต้มสิวแต้มได้อะไรก็ได้แต่ถ้าคนที่เป็นสิวหนักมากๆหรือเป็นแบบอะไรเงี้ยต้องไม่ห้ามเลยเลยทุกคนเพราะผิวสะอาดแล้วเนี่ยอย่างตรงเนี้ยสะอาดแล้วต้องไม่ยุ่งกับมันแล้วตรงเนี้ยสะอาดแล้วและเจลหน้าของเราเนี่ยมันไม่ได้เป็นครีมบำรุงทุกคนฟังไว้เลยนะว่าโฟมหน้าเจลหน้าอะไรก็แล้วแต่พวกนี้เวลาลงไปปุ๊บที่บอกว่าบำรุงด้วยสารไข่มุกอัญญามันนู่นนี่นั่นนั่นสารที่มีฤทธิ์ในการทำความสะอาดก็คือทำความความสะอาดนะครับไม่ได้ช่วยบำรุงสะอาดคือสะอาดบำรุงคือบำรุงมันแยกส่วนกันนะทุกคนมันอยู่บนผิวได้ไม่กี่นาทีมันจะทำให้บำรุงอะไรขนาดนั้นไปไม่ได้บำรุงก็คือต้องยาบำรุงทั่วไปแล้วคือถือว่าให้นะครับแล้วก็อันนี้เนี่ยพอผิวชั้นบนชั้นในสะอาดแล้วเนี่ยหรือทำให้ลดการอักเสบไปได้ทุกคนอย่าไปทำมันให้มันอักเสบเพิ่มแค่นั้นเลยอันนี้คือเศษวิธีของการล้างหน้าแล้วหลังที่คุณกดสิวเสร็จแล้วขอพูดนิดนึงว่าหลักสูตรนี้นะครับต้องขอเพิ่มนิดนึงก็คือเมื่อคุณไปกดสิวที่คลินิกอะไรก็แล้วแต่หรือคุณไม่ได้กดสิวด้วยตัวเองนะทุกคนเสร็จแล้วปุ๊บให้บอกเขาเลยว่าไม่ทาทั้งสิ้นต่อให้เขาพูดว่าเดี๋ยวจะทาบำรุงตัวนี้เป็นช่วยลดอาการระคายเคืองเนาะหรือทำให้ลดรอยแดงเร็วขึ้นอะไรเงี้ยไม่ต้องทานนะครับทุกคนเมื่อคุณเป็นสิวหรือคุณแพ้หนักหรือคุณแพ้แรงแล้วแต่คุณได้เริ่มใช้ยาใหม่ๆที่คุณไม่เคยใช้มาก่อนหรือว่านานๆทีคุณใช้ที่ผิวจะมีการปรับสภาพผิวนะครับผมแล้วผิวคุณเนี่ยอาจเกิดสิวหรือว่าเกิดพวกการระคายเคืองตามรูขุมขนที่คุณกดสิวได้เพราะฉะนั้นห้ามเด็ดขาดนะครับอันนี้เป็นขั้นตอนสั้นๆนะครับทุกคนที่ทุกคนสามารถรู้ได้ในหลักสูตรนี้นะครับในหลักสูตรนี้ทุกคนที่อยากจะขอเสริมนิดนึงว่าการที่คุณนะครับล้างหน้าทำความสะอาดผิวหน้าเนี่ยมันอาจใช้เวลานิดหน่อยแต่เชื่อเถอะว่าการใช้เวลาที่มันเหมาะสมหรือว่ามันควรจะเป็นอ่ะมันย่อมดีกว่าเสมอไม่ต้องเร่งให้มันหายเร็วอยากใช้ทางลัดให้มันดีที่สุด สองถึงสาม วันหายไม่มีอยู่จริงนะครับคนที่เป็น blogger หรือคนที่เป็นสิวหรือคนที่แบบคนที่ประสบปัญหาเหมือนกันมาก่อนหรือคนที่เป็นสิวมาก่อนนะครับผมเขาใช้เวลากันทั้งนั้นเพียงแต่ว่าเขาจะลดระยะเวลาจากที่มันยาวนานมากๆลดให้เหลือเพียงเวลาสั้นๆแต่มันก็ไม่สั้นจนแบบว่า สามถึงสี่ วันหายนะครับทุกคนเข้าใจปะอันนี้ก็คุณก็สามารถใช้ชีวิตปกติได้แล้วหรือใครที่อยู่ในห้องแอร์แบบนั้นเย็นๆอะไรเงี้ยทุกคนหน้าแห้งหน้าลอกเนี่ยก็มีสิทธิ์ที่จะหน้าแห้งหน้าลอกแต่เจลหน้าของแต่เนี่ยที่ต้องบอกอ่ะอินโนเนี่ยทุกคนอ่ะกล่องไปแบบนี้นะให้ดูกล่องแบบนี้ทำไมเป็นรูปน้ำรู้ป่ะเพราะแตงอ่ะยังสาบานเหมือนเดิมว่าสิวหายเพราะน้ำเปล่าจริงๆใช้น้ำเปล่ามาตลอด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 จนสิวหายเพราะมันหน้ามันไม่ระคายเคืองที่บอกไว้เรารู้วิธีนี้เฮ้ยมันดีขึ้นว่ะใครใช้น้ำเปล่าก็ใช้ได้นะไม่ต้องใช้เจลหน้าก็ได้แต่เจลหน้าตรงเนี้ยมันถูกผลิตขึ้นมาเพื่อผิวหน้าที่มันชุ่มชื้นขึ้นทำความสะอาดผิวได้ดีมากขึ้นลดการระคายเคืองได้ดีมากขึ้นที่สำคัญเนี่ยคนที่ไม่ทาอะไรเลยแบบแตงเนี่ยทุกคนสามารถที่จะใช้ตัวนี้ได้แล้วแบบไม่รู้สึกว่าหน้าแห้งเว้ยแต่ถ้าเกิดแอร์เย็นมากๆหน้าคุณแห้งอยู่แล้วเนี่ยแน่นอนมันจะมีความแบบเอาไขมันเขาเรียกว่าคราบไขมันออกไปนะทุกคนมันจะมีความแห้งบ้างไม่ต้องกลัวนะครับทุกคนหาเจลอะไรก็ได้บำรุงลงไปหรือเซรั่มมอยเจอไรเซอร์ที่คุณรู้สึกว่ามันใช้แล้วหน้าคุณไม่แพ้เช่นอะไรบ้างเซราวีนะครับเจจูอย่างเงี้ย ใช้ได้ก็ใช้แต่สำหรับตัวเองนะจากใจเลยแตงอะเคยมีความหน้าแห้งลอกๆเหมือนกันแต่มันดีกว่าที่ไม่ทาอะไรเลยเว้ยสำหรับแตงนะแต่แล้วแต่แล้วแต่ทุกคนก็เลยเวลาแต่ละคนมีไม่เหมือนกันนะครับก็ใช้เวลาตัวเองให้คุ้มค่าที่สุดแล้วก็เชื่อเถอะว่าเวลาที่คุณรอคอยอ่ะมันคุ้มค่าแน่นอนอย่าคิดว่าเวลาที่เราเสียไปโอ้โหรักษาสิวหกเดือนเลยเหรอวะกูรอแต่งหน้าไปเถอะหรือกูทำแบบนี้ไปดีกว่าไหมกูจะไปฉีดสิวดีกว่ากูยอมแบบนี้ไปดีกว่าหกเจ็ดเดือนหกเจ็ดเดือนเดี๋ยวนี้สมัยนี้หกเจ็ดเดือนคือแป๊บเดียวจริงทุกคนทำมันทุกวันทำแบบตั้งใจ อยากได้สิ่งนี้ต้องทำสิ่งที่คุ้มค่าแล้วหรือยังคนที่เขาได้คนที่เขาสำเร็จคนที่เขาทำแล้วมันเกิดผลเขาทำแบบเนี้ยมานานมากแค่ไหนทำซ้ำมากแค่ไหนทำมาหนักมากแค่ไหนเรียนรู้มากแค่ไหนหรือว่าลองผิดลองถูกมามากแค่ไหนวันนี้คุณแค่เอาสิ่งที่เขาลองผิดลองถูกเนี่ยเอาสิ่งที่ดีมาใช้กับตัวเองอันไหนที่ดี work ไปต่ออันไหนที่ไม่ดีไม่ work โอเคอาจจะเหมาะเขาไม่เหมาะกับเราเรียนรู้ต่อไปนะครับทุกคนอยู่กับมันให้ได้ดีที่สุดอยู่กับมันให้ได้แบบไม่รู้สึกแบบเจ็บช้ำน้ำใจใครจะล้อใครจะด่าหรือทรมานแค่ไหนรู้ตัวเองแค่ว่าเป้าหมายเราอยู่ตรงไหนใครจะดูถูกเหยียดหยามช่างหัวมันไม่ต้องเอาคำมันมาแบบมาใส่หัวแล้วบอกว่าอุ้ยขอบคุณนะที่คุณด่าฉันในวันนั้นที่ฉันไม่ฉันมีวันนี้ขอบคุณที่ดูถูกฉันนะขอบคุณมันทำไมมันด่าเราดีขึ้นเพราะตัวเราเองจะไปขอบคุณมันอีกไม่ต้องขอบคุณนะครับทุกคนขอบคุณตัวเองที่ทำให้เรามีถึงตรงนี้ได้ขอบคุณตัวเองที่ทำให้เราก้าวผ่านจุดนั้นมาได้นะครับทุกคนทำได้แน่นอนแค่คนหนึ่งต้องทำได้ทุกคนต้องทำได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะครับแล้วกดติดตาม ไอ จี ด้วยนะครับทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้ากับหลักสูตรใหม่นะครับต่อไปจะเริ่มเป็นผิวแล้วทุกคนนะเห็นไหมเฮ้ยเหมือนหน้าใสขึ้นเลยบ๊ายบายครับ ทุกคนครับนี่คืออีกวันหนึ่งนะครับที่ตื่นมานะครับทุกคนคือวันต่อกันเลยนะทุกคนอันนี้คือจะเห็นว่าตรงเนี้ยคือไม่อักเสบเพิ่มแล้วก็รอยดูจางลงไปมากนะครับเพราะว่าเรากดตอนที่มันยังไม่อักเสบมากส่วนวันนี้เราทิ้งไว้นานเกินนะครับมันก็เลยแบบจะมีรอยแต่ว่าตอนนี้คือเรียบไปแล้วนะครับทุกคนเหลือแค่รอยจริงๆนะครับนอกนั้นหน้าปกติดีทุกอย่างครับเห็นปะนี่ นี่นะครับแล้วก็ตรงนี้เห็นปะ นี่นะครับนี่รอยเล็กๆที่เรากดๆไปคือไม่มีเลยนะครับทุกคนอันนี้ก็จะให้ดูว่าถ้าล้างหน้าสะอาดแล้วก็กดสิวทันนะครับผมรอยจะจางไวแบบนี้นะครับแต่ถ้าเกิดว่ากดสิวช้าเกินไปทิ้งสิวนานเกินไปรอยจะดำแบบนี้นะครับทุกคน เนาะ
คนเออแล้วซึ่งเขาลบยังไงรู้ไหมตั้งเคยใช้แล้วมันมันดีมากมากคือ พูดเร็วทำไม